สวัสดีค่ะ อาจารย์พรทิพย์นะคะ จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะธัญญากับอาจารย์พรทิพย์นะคะ เราจะพาแม่ๆนะคะ ช่วยกันทำงาน ecoprint นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราจะใช้ใบไม้สีทอง
ใบไม้สีทอง หรือย่านดาโอ๊ะนะคะ เป็นไม้ประจำคณะนะคะของคณะสถาปัตย์
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ซึ่งเขาจะให้สีน้ำตาลทอง
ว้าว สวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นๆกันนะคะผืนนี้นะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายเกล็ดเต่านะคะ เราจะห่มด้วยสีธรรมชาติจากครั่งค่ะ แล้วเราก็จะวางลายด้วยแม่ๆนะคะ กลุ่มอะไรนะคะอำเภออะไรนะคะ อำเภอสันทรายนะคะ
สันทราย
ช่วยกันวางใบไม้ค่ะ เก็บมอบไว้เป็นที่ระลึกให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ โอ้สวยมากใบไม้นะคะ ย่านดาโอะใบไม้สีทอง เราจะเอามาวางลงบนผืนผ้านะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าสีของใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรกันเอ่ยนะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผืนนี้ น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ โอ้ใบนี้สวยนะคะอาจารย์
กลางนี่ไหนวางเป็นสามเลยก็ได้นะคุณก็ทำให้สวย
<laughs> โอ้
อ้าวแต่
สวยมาก <laughs>
ขอบคุณพระนามพระสงฆ์
ย่านดาโอะ ลองดูค่ะ ลองทั้งคว่ำและหงายดูนะคะ ว่าหน้าใบกับหลังใบ เราทดสอบว่าสีเขาจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ เพราะว่าครั้งต่อไป เราจะได้จำว่า
หนึ่งใบ ไปน้อยนะ
อันนี้เอาคว่ำลงนะคะ ลองวางหน้าใบหลังใบดูนะคะ เราจะสังเกตว่าใบไม้ด้านไหนจะให้สีสวยกว่ากันนะคะ
คุณแม่ถ้ามีรูนี้อีกหนึ่งนะเป๊ะเอารูนี้
อันนี้ก็จะเป็นการทดลองสีของใบไม้ใหม่ๆค่ะ โอ้โห สวยมากนะคะ อันนี้ผืนนี้น่าจะสวยเป็นพิเศษ เพราะว่าได้รับแรงมือแรงใจจากแม่บ้านนะคะ <laughs> ได้รับหัวใจทุกๆคนช่วยกันทำนะคะ ผืนนี้สามัคคีคือพลังค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำเลยนะคะ นี่ผืนนี้ โอ้โห สุดยอดมากๆ ขนาดยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้ห่มผ้า ยังวางใบไม้ยังสวยขนาดนี้แล้วนะคะ เนี่ย ถ้า แกะใบไม้ออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ